ซูซี่ล็อกประตูยังลูกขอถามอีกครั้งล็อกประตูหรือยัง อุ๊ยโทรศัพท์สายที่ไม่รู้จักนะครับเสียงหายใจมาหายใจคาไมค์เฉยอันนี้กูก็ทำได้ <gasps> อันนี้เสียงเหมือนคนใกล้ตายเลยเอ๊ะมีเสียงจากด้านบนด้านบนเหรอเฮ้ยมึงพูดจริงปะเนี่ย มันมาจากข้างบนได้ไงอะแปลกจังฉันว่าหน้าต่างนี้มันปิดอยู่แล้วนะเชื่อมันปีนหน้าต่างมาเหรอสายที่ไม่รู้จักนะสวัสดีซูซี่ทำไมเธอถึงไม่ดูกระจกให้มันดีๆล่ะเนี่ยกระจกมันอยู่ในนี้แล้วกูจะรู้ได้ไงตัวกระจกมันอยู่ตรงไหนวะ ไอ้นั่นนี่มันอะไรอะมีคนอยู่ในบ้านฉันเหรอใช่นี่ไงใกล้ถึงแล้วซูซี่ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมันซอกอะตรงนั้นมันซอกซอยกูโดนฉุด โอ้ยกูว่าแล้วไม่กูก็มันเนี่ยที่โดนช่วยด้วย คุณตำรวจครับคุณตำรวจ คุณตำรวจคุณตำรวจ